ไม่ใช่ว่าใครก็ได้นะครับที่จะเรียงกล้วยใส่เข่งได้แบบนี้ วันนี้นะครับผมก็ได้เรียนเชิญนะครับ ระดับอาจารย์ ระดับปรมาจารย์ ผู้ที่มีประสบการณ์ผู้ที่มีความเชี่ยวชาญชำนาญ อายุการทำสวนกล้วยการเรียงกล้วยนะครับ ต้องบอกว่าผมได้ยินมาแว่วๆนะครับ ว่าพี่ใบเนี่ยแกเป็นเด็กเป็นเด็กรถที่ไปกับรถผักรถเพื่อนๆพี่เคยเห็นรถหกล้อใหญ่ๆไหมครับ ที่มันจะมีเอาผักเอาผลไม้ขึ้นกันแล้วเอาไปส่งตามให้พ่อค้าแม่ค้าตามกรุงเทพแบบนี้นะครับ พี่ใบแต่ก่อนแกทำงานแบบนั้นใช่ไหมพี่ใบแต่ก่อนพี่ใบไปกับรถ ไปยก เขาเรียกว่าคนยกเข่งเขาเรียกว่าเขาเรียกว่าคนส่งผักนั่นแหละเอาผักจากชาวบ้านของตัวเองนะครับใส่รถหกล้อใหญ่ๆนะครับ แล้วก็เอาไปกระจายส่งให้แม่ค้าตามกรุงเทพนะครับ พี่ใบเป็นแต่ก่อนตรงนู้นใช่ไหมอ๋อวันนี้นะครับผมจะให้พี่ใบนะครับ มาเรียงกล้วยให้เพื่อนพี่ดูนะครับ ว่าวิธีการเรียงกล้วยใส่เข่งยังไงไม่ให้ช้ำนะครับอ่ะเริ่มจากเข่งเปล่าๆก่อนละกันนะครับ ถ้าเข่งเปล่าๆเนี่ยเราจะเอากล้วยไปเรียงไม่ได้นะครับ อย่างน้อยก็ต้องมีใบตองรองอ่ะใบตองรองใช่ไหมพี่ใบอ่ะโอเค ดู ดูเทคนิคของพี่ใบนะครับอ่ะ ดู ก็คือเอาใบตองรองตูดแล้วก็รองอ้อมรอบข้างสักหน่อย ขนาดผมยังทำไม่เป็น นะครับ อ่ะ ให้ได้ลักษณะแบบนี้นะครับ ก็คือตุลองตูดแล้วก็ลองให้เป็นวงกลมอ่ะพี่ใบมา ลุย อ่ะดูการวางดูการวางหวีกล้วยของพี่ใบ พับ อือหือ หวีแรกพี่ใบจะวางตรงกลาง หวีแรกจะวางตรงกลางก่อนนะครับอ่ะ ต่อไป อันนั้นพี่ใบอันนั้นไม่เอาอันนั้นไม่เอาอันนี้แตกไม่เอา อ่ะหวีที่สอง อ่ะ พับพับ โอ้โหดูดิเรียบร้อยมากนะครับแน่นมากเอาหัวชนตะกร้านะครับเอาปลายนะครับเข้าหากัน นะครับ สุดยอด คือถ้าเราเลี้ยงไม่เป็นเนี่ยเราไปเลี้ยงเราไปวางเนี่ยลูกกล้วยมันจะช้ำและจะใส่ได้น้อยนะครับ ดูพี่ใบเลี้ยง ดูดิ <laughs> ดูดินี่นี่ชั้นที่หนึ่งนะครับดูดิแน่นนะครับอ่ะต่อไปพี่ใบ อ๋อ อ๋อผมรู้แล้วนะครับผมรู้ผมรู้แล้ว ชั้นที่หนึ่งนะครับเราจะเอาหัวชนตะกร้า ชั้นที่สองนะครับจะทำเป็นวงกลมนะครับจะต่อต่อต่อกันเป็นวงกลม ใช่ไหมอ่ะโอเคอุ้ยอุ้ยอ่ะต่อเลยพี่ใบลุย นี่ โอเค เฮ้ยพี่ใบอันนี้ไม่เอาอันนี้ไม่เอาไม่เอา
เออเออ
ก็คือไม่มีการย้อมแมวไม่มีการยัดไส้นะครับก็คือเราจะในก็คือกล้วยตรงนี้นะครับที่ผมเรียงเนี่ยผมจะเอาไปส่งให้พี่ๆที่สั่งไว้นะครับ เนี่ยบางทีนะครับกล้วยหักกล้วยแตกแบบนี้ เราจะไม่ใส่ไปให้เด็ดขาดนะครับก็คือถ้ายัดไปเนี่ย ลูกค้าไม่รู้แน่นอนนะครับพี่ๆเขาไม่รู้แน่นอนแต่เราไม่ทำนะครับเราจะต้องเลือกหวีที่สมบูรณ์ไซส์ประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ พี่เขาจะเอาไปทำกล้วยฉาบนะครับเขาไม่ต้องการให้แก่มากไม่ต้องการให้สวยเขาไม่เน้นสวยไม่เน้นใหญ่ไม่เน้นแก่นะครับ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะว่าพี่เขาเอาไปทำกล้วยฉาบแล้วก็ไม่ได้เน้นผิวนะครับเราก็เลยไม่ได้ใส่ถุงให้นะครับแต่แบบนี้มันก็ไม่ช้ำนะครับเพราะว่า เราให้พี่ใบมาเลี้ยงให้นะครับอ่ะโอเคนะครับชั้นที่สองเป็นที่เสร็จที่เรียบร้อยดูดิแน่นมากนะครับอ้าวต่อไปนะครับหลังจากที่เราวางได้สองชั้นนะครับนู่นเห็นพี่ใบไหมครับพี่นู่น มีการไปเอาใบตองมานะครับอ่ะมาพี่ใบ ดูพี่ใบจะเอาใบตองมาทำอะไรต่อ อ๋อเดี๋ยว ใบตองเนี่ยคือก้านมันแข็งนะครับก้านมันจะแข็งพี่ใบบีบเออก็คือบีบบีบให้ก้านความแข็งเนี่ยให้มัน ให้มันไม่แข็งนะครับเวลากล้วยมันจะไม่เวลาลูกกล้วยโดนมันจะไม่ช้ำนะครับเนี่ยอ่ะโอเคนะครับมาดู อ่ะอ๋ออ่ะ โอเคก็คือเอาใบตองมาทำเป็นวงกลม อ่ะ
อืม
โอเค เฮ้ย เอาอะไรอีกอะพี่ใบเอาอะไรอีกอะเชือก อุ้ย เอาพี่ใบจะเอาเชือกฟางมาทำอะไรมาดูกันนะครับ เอาเชือกฟางมาทำอะไรอ่ะ คือถ้าเป็นผมเนี่ยก็คือจะเรียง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 ใส่ไปเลยนะครับอันนี้พี่ใบเนาะแกแบบแกเป็นนะครับคนที่มีประสบการณ์ก็คือทำงานตรงนี้มานาน นะครับพี่ใบแกโอ้ คือมันเรียบร้อยมันสวยมัน เป๊ะทุกอย่างเลยนะครับ พี่อ๋อ พี่ใบเอาเชือกฟางมารัดปลายปลายปลายใบกล้วยให้ติดกันนะครับไม่ได้รัดติดตะกร้านะรัดปลายใบกล้วยให้ติดกันให้เป็นวงกลม นะครับอ่ะ นี่ปลายตรงนี้ใช่ไหม อ๋อเห็นไหมครับพี่เนี่ยก็คือจะเอาเชือกฟางมารัดปลาย ปลายกับปลายใบกล้วยติดกันให้มันเป็นวงกลมนะ ไม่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 ได้ไม่ได้รัดใส่ตะกร้า โอเคโอเค
อืม
เอาสั้นไปเอาเปลี่ยน วันนี้ต้องขอบคุณพี่ใบนะครับที่มาช่วยงานตรงนี้ถ้าไม่ได้พี่ใบนะครับต้องบอกเลยว่ากล้วยช้ำแน่นอนนะครับเพราะว่าผมก็เลี้ยงไม่ค่อยเป็นส่วนมากที่ผมทำก็คือ ตัดใส่ถุงนะครับแต่แต่คือถ้าใส่ถุงเนี่ยเราเลี้ยงยังไงก็ได้นะครับแต่ว่าอันนี้คือเราไม่ได้ใส่ถุงนะครับ ชั้นที่สามอ่ะหวีที่หนึ่งวางตรงกลาง อ่ะก็เหมือนเหมือนชั้นที่หนึ่งเลยนะครับชั้นที่สามก็คือ หวีที่หนึ่งวางตรงกลางแล้วก็หวีต่อไปก็คือ เอาหัวเข้าชนชนชนตะฮะรอบ อ๋อเอารอบโอเค ชั้นที่สามก็ต้องทำหวีรอบช้อนช้อนช้อนการรอบเป็นวงกลมนะครับ เพราะว่าไอ้ตะกร้าเนี่ยมันจะใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นเนาะอ๋อใช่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  อ๋อ อ๋อก็คือเอาหวีช้อนช้อนช้อนกันแบบเนี้ยเมื่อวิทับกันช้อนช้อนกัน ให้เป็นวงกลม อ๋อ อ๋อพี่ใบบอกอย่าอย่าให้ลูกกล้วยชนกันต้อง โอเคอ่ะเข้าใจแล้วโอเคพี่ใบ อ๋อไม่ได้โอเค ก็บอกเลยว่าถ้าใครไม่เป็นนะครับไม่รู้วิธีการเลี้ยงช้ำแน่นอนนะครับและเลี้ยงได้น้อยแน่นอน นะครับ อ่ะ ดูดิผิวผิวลูกกล้วยเนี่ยพี่ใบจะจะไม่ให้ชน ตะกร้าเลยนะครับจะต้องมีใบตองรอง โหคือดูมันคือมันแน่นเลยอะเวลาเรียงใส่เข้าไปเนี่ยคือมันจะ มันจะแน่นของมันเลยครับเพื่อนพี่ดูดิ <laughs> โอ้สุดยอดจริงๆต้องยอมรับฝีมือพี่ใบนะครับวันนี้พี่ใบเก่งจริงนะครับต้องขอบคุณพี่ใบแหละนะครับที่มาให้ความรู้นะครับให้ที่มาสอนนะครับ ดูดิเพื่อนพี่ดูดิ <laughs> เนี่ยคือมันจะแน่นไปเลยนะครับมันจะไม่คอมันจะไม่โยกเลยนะครับ อืมก็คือตรงนี้แล้ว ตรงไหนมันว่างเราก็ต้องหาหวีที่มันที่ใส่ได้มาใส่นะครับ โอ้ รอบสุดท้ายก็เวียเรียนนี่โอเค คลิปนี้อาจจะยาวหน่อยนะครับแต่ว่าได้ความรู้แน่นอนนะครับ หมดเลยพี่ใบ อ๋อหมด กล้วยหมด โอเค โอเคกล้วยหมดนะครับพอดีวันนี้ก็เราก็ตัดกันแค่ สองร้อยกิโลถ้ากล้วยไม่หมดอ่ะถ้าสมมติว่ากล้วยหมดเราก็เรียงไปงี้ใช่ไหมโอเคนะครับ โอเค ต้องขอบคุณพี่ใบนะครับวันนี้ที่มาสอนวิธีการเรียงกล้วยใส่เข่งในกรณีที่เราไม่ได้ใส่ถุงนะครับเราก็จะเรียงแบบนี้ นะครับโอเคพี่ใบ ขอบคุณพี่ใบมากนะวันนี้ขอบคุณพี่ใบมากอ่ะขอบคุณ เอฟ ซี หน่อยสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอคำว่าสวัสดีครับ